ที่แรกก็จะ ตุ๋นเป็นขาใหญ่ๆมาว่างโปะลงหมองเนี่ยเป็นขาขาหมูตุ๋นเยอรมันนี่พี่น้อง เรื่องบ่ไรจ้ะ หมอแรงดันบ่มี หมอแรงดันบ่มีพี่น้องก็ได้ได้แต่เป็นขาหมูเยอรมันชัฟเฟิร์ด <laughs> ครับสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเมิร์ดสุภสุคนนะข่อยขาวโคลาพากินเด้อพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากิน ตำบักหุ่งพี่น้องอันนี้หมูตุ๋นพี่น้องตุ๋นเองจ้ะ ตุ๋นสามมื้อสามคืนกับบ่เปื่อยเนาะ ตุ๋นยากอีดี อันนี้เป็นผักกันจองเด้อพี่น้องผักแกมเฮามีผักสลัดกรอบมีหมากลิ้นฟ้ามากินอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ลิ้นฟ้าเพกา ลิ้นฟ้าเพกาลิ้นไม้ นี่ โอ้ยพี่น้อง เขากินจะได้เขากินอยู่สีมัน เทื่อแรกที่เคยกินกับส้มตำ บ่แม่นเทื่อแรกเทื่อที่สองเทื่อเทื่อทำอิฐกินกับตำซั่วเนาะ อืม อืมพี่น้อง อืม ขาหมู เปื่อยอยู่ แต่หนังบ่ยุ่ยพี่น้อง หนังไม่ยุ่ย อืม ครับ อืม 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 ครับเนี่ย อืม อืม ขาหมู เหี่ยว ถั่วพูจ้ะ อืม ผักชนิดเนี้ย ถ้านำไปลวกไม่ใช่ นำไปเผาไฟ แล้วนำ บางคนก็จะหูเนาะบางคนก็บ่หูเอา คนภาคกลาง ภาคกลางภาคใต้ ไปเผาไฟก่อน แล้วนำมาลอก ล้างน้ำลอกนะลอกให้สะอาด รสชาติมันจะหวานขึ้น กินง่ายขึ้น แต่ไอตอนที่เป็นดิบแบบเนี้ย จะขม แต่กรอบอร่อย ผักกันจอง หรือว่าผักก้านจองนะ ตำแบบมื้อนี้น้ำน้อยจ้ะพี่น้อง บ่ได้ตำซดน้ำ ขาหมู ซื้อมาแต่แมคโครพี่น้อง โลกว่า โลละร้อยกว่าบาท ยังกินไม่หมด อยู่ในตู้เย็นอีกครึ่งหนึ่ง คือเยอะมาก แมคโครไก่บ้าน บอกไก่เนาะ อยู่พุ่ง อุดมสุขพี่น้อง กินดิบไม่กลัวพยาธิเหรอ หลายคนก็ถามเนาะเป็นห่วงละมั้ง การกินดิบ พยาธิมีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ถามไม่ท้องเอา ปีละเทื่อ แต่ว่าข้อดีของบางคนน่ะ คือแบบว่าน้ำย่อยในร่างกายเขาก็สามารถฆ่าพยาธิพวกนี้ได้โดย โดยบ่น้อยก็หลายเนาะได้ยินแพทย์เพิ่นเว้าให้ฟัง แล้วเขาว่า ญาติ เพราะว่าบ่แม่นเฉพาะจะกินดิบพี่น้อง หมายถึงเนื้อดิบให้พวกซอยจุ๊ ผักจังซี่ก็มีเด้อค่ะพี่น้อง เชื้อโรคเชื้อพยาธิ ซอกซ่อนอยู่ในผัก ก็มี เพราะฉะนั้น ก็คือว่า ฆ่าปีละครั้งพี่น้อง เม็ดเดียวครั้งเดียว ที่แรกก็จะ ตุ๋นเป็นขาใหญ่ๆมาว่างโปะลงหมองเนี่ยเป็นขาขาหมูตุ๋นเยอรมันนี่พี่น้อง เรื่องบ่ได้จ้ะ หมอแรงดันบ่มี หมอแรงดันบ่มีพี่น้องก็ได้ได้แต่เป็นขาหมูเยอรมันเชฟเฟิร์ด <laughs> มามาพี่น้อง จากขาหมูยังเนาะ เปื่อยได้เลย แต่ว่ามันบ่เปื่อยแบบยุ่ย อืมครับผม ก่อนจากกันก็อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตามหนึ่ง Subscribe ใบมะกรูดให้คอยขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้องเด้อเพื่อคอยจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้เด้อ อันนี้เหลือนี่จะไปเล่มหลังไมค์จ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย